สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ เข้าสู่รายวิชาภาษาไทยนะคะ ครูชื่อนางสาวนิลาวัลย์รุ่งเรืองนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูกล้วยนะคะ วันนี้เราได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครูก็เลยจะนำเรื่องราวดีๆ มาฝากนักเรียนทุกๆคน แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนะคะ ครูขออนุญาตนักเรียนเช็คชื่อก่อนเลยค่ะ คนแรกนะคะ รัติการ
มาค่ะ
ทิพานันท์
มาค่ะ
อรพิน
มาค่ะ
พิชยา
มาค่ะ
พัชราพร
มาค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับวรรณคดีกันนะคะ เป็นวรรณคดีที่ทุกคนเนี่ยควรจะเรียนแล้วก็ต้องเรียนด้วย นั่นก็คือเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีค่ะ วันนี้นะคะครูก็ยกประเด็นประวัติความเป็นมาและความสำคัญทุกข์ของชาวนาในบทกวีนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ถึงประวัติความเป็นมาครูก็อยากจะสอบถามนักเรียนทุกๆคนว่า ใครรู้จักชาวนาบ้างแล้วก็ชาวนาคืออะไรคะ
หนูรู้จักค่ะ ชาวนาก็คือคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ
ค่ะ มีใครอยากจะเสริมต่อจากเพื่อนอีกไหมคะ
หนูค่ะ
ค่ะ
ชาวไร่ชาวนาอาจเป็นเจ้าของที่ดินเกษตรกรรมหรือทำงานเป็นผู้ใช้แรงงานบนที่ดินของผู้อื่นก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ นี่ก็คือคำตอบของนักเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะคำตอบที่นักเรียนตอบมาไม่มีผิดแล้วก็ไม่มีถูกนะคะ นี่คือคำตอบก่อนเราเรียนค่ะ โอเค งั้นเราไปทำความรู้จักกันเลยนะคะ ว่าทุกข์ของชาวนาในบทกวี มีประวัติความเป็นมาและความสำคัญอย่างไรบ้างค่ะ เราไปดูผู้แต่งกันเลยนะคะ ผู้แต่งคือใครคะ ผู้แต่งก็คือ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นั่นก็คือพระองค์นี้นะคะ ปัจจุบันเนี่ยท่านดำรงตำแหน่งเป็นอิสรยศ สมเด็จ เป็นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะคะ กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ แต่ว่าพระยศนี้นะคะ เป็นพระยศตั้งแต่แต่งเรื่องนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะพูดถึงฉันทลักษณ์ที่ใช้แต่ง วรรณคดีเรื่องนี้นะคะ จะแตกต่างจากวรรณคดีเรื่องอื่นๆไปอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะ วรรณคดีเรื่องอื่นนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้โคลงใช้กราบใช้กลอน แต่สำหรับเรื่องนี้นะคะจะใช้ความเรียง นั่นแสดงให้เห็นว่าใช้อะไรคะ ใครพอจะทราบบ้าง
ร้อยแก้วค่ะ
ถูกต้องค่ะคำประพันธ์นะคะจะแบ่งเป็น2ชนิดใหญ่ๆนะคะนั่นก็คือร้อยแก้วกับร้อยกองถ้าเป็นโคลงฉันท์กาพย์กลอนเราจะเรียกว่าร้อยกองแต่ถ้าเป็นความเรียงบทความเราจะเรียกว่าร้อยแก้วนะคะโอเคไหมคะสำหรับประเด็นฉันทลักษณ์ครูก็จะขอข้ามต่อไปเลยค่ะต่อไปนะคะจะเป็นจุดประสงค์ในการแต่งบทกวีเรื่องนี้ บทกวีเรื่องนี้นะคะหนูดูชื่อเรื่องนะคะชื่อเรื่องว่าทุกข์ของชาวนาในบทกวีมันต้องมีทุกข์ถูกไหมพระองค์ท่านเนี่ยนำบทกวีทั้งสองบทนะคะมาวิเคราะห์มาเปรียบเทียบแล้วก็สรุปความเป็นมานะคะของท่านลงไปจุดประสงค์ในการแต่งก็คือแสดงแนวความคิดระหว่างบทกวีจีนและบทกวีไทยค่ะซึ่งกล่าวถึงชีวิตและความทุกข์ยากของชาวนานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะคะเราจะได้เรียนทั้งสองบทนี้อย่างแน่นอนค่ะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเรียน2บทนี้ครูก็ได้ทำการอัดคลิปเรื่องย่อเป็นเกี่ยวกับรายการพอดแคสต์นะคะมาให้นักเรียนได้รับชมเรื่องย่อของทุกข์ของชาวนาในบทกวีจะเป็นอย่างไรนั้นนักเรียนไปติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการชั่วโมงภาษาไทย โดยจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาไทยมาเล่าสู่กันฟัง กับดิฉัน นิลาวัลย์พอดแคสต์ รายการนี้เป็นรายการที่จะเล่าเกี่ยวกับวรรณกรรม ให้กับผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องย่อทุกข์ของชาวนาในบทกวี จะมีที่มาที่ไปอย่างไรนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ เนื้อความในตอนแรกของบทความเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวี สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทรงยกบทกวีของจิตร ภูมิศักดิ์ ซึ่งได้กล่าวถึงชีวิตและความทุกข์ยากของชาวนา ต่อมานะคะทรงแปลบทกวีจีนของหลี่ซื่นเป็นภาษาไทย ทำให้มองเห็นภาพของชาวนาจีน เมื่อเปรียบเทียบกับชาวนาไทยว่ามิได้มีความแตกต่างกันเลย แม้ในฤดูการเพาะปลูก ภูมิอากาศจะเอื้ออำนวยให้พืชพันธุ์ธัญญาหารบริบูรณ์ดี แต่ผลผลิตไม่ได้ตกเป็นของผู้ผลิต คือชาวนาเท่าที่ควรค่ะ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะนั่นก็คือ ทรงชี้ให้เห็นว่าแม้จิตร ภูมิศักดิ์และหลี่เซินจะมีกลวิธีในการนำเสนอบทกวีที่แตกต่างกัน แต่ทั้งสองท่านมีแนวคิดที่คล้ายกันคือมุ่งที่จะกล่าวถึงความทุกข์ยากของชาวนา และทำให้เห็นว่าชาวนาในทุกแห่งและทุกยุคทุกสมัยล้วนประสบแต่ความทุกข์ยากไม่ต่างกันเลยค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องย่อทุกข์ของชาวนาในบทกวีในวันนี้ และในครั้งต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ วันนี้ดิฉันนิราวัลย์พอดแคสต์ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องย่อที่สรุปใจความสำคัญของเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เราได้ทราบถึงเรื่องย่อและที่มาไปแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำความรู้จักบทกวีของไทยก่อนเลยค่ะ บทกวีแรกนะคะ ที่สมเด็จพระเทพเนี่ยได้วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ไว้ก็คือบทกวีนี้นะคะ เป็นบทกวีของไทย ครูจะอ่านให้นักเรียนฟังแล้วก็ให้นักเรียนดูตามครูด้วยนะคะเปิบข้าวทุกคราวครำจงสู่นามเป็นอาจิน เหงื่อกูที่สู้กินจึงก่อเกิดมาเป็นคน ข้าวนี้น่ะมีรสให้ชนชิมทุกชั้นชน เบื้องหลังสิทุกทนและขมขื่นจนเขียวขาว จากแรงมาเป็นรวงระยะทางนั้นเยียดยาว จากรวงเป็นเม็ดพราวล้วนทุกข์ยากลำบากเข็ญ เหงื่อหยดสักกี่หยาดทุกหยดญาติล้วนยากเย็น ปูดปูนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเป็นดิน น้ำเหงื่อที่เรื่อแดงและน้ำแรงอันหลั่งริน สายเลือดกูทั้งสิ้น ที่สู่ซดกำซาบฟัน อันนี้นะคะเป็นบทกวีนิพนธ์ของจิตรภูมิศักดิ์นะคะ จิตรภูมิศักดิ์เนี่ยเป็นคนแต่งไว้และสมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยท่านเนี่ยได้นำมาวิเคราะห์ไว้ว่า ชาวนาไทยเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความทุกข์ยากดังที่บทประพันธ์กล่าวไว้เลยนะคะ นักเรียนกล่าวไว้ว่าอย่างไรบ้าง กล่าวไว้ว่ากว่าจะมาเป็นข้าวเนี่ยชาวนาเนี่ยลำบากตรากตรำมากๆนะคะ นักเรียนใช้เหงื่อใช้แรงถูกไหมกว่าจะมาเป็นรวง อันนี้ก็คือกล่าวถึงความทุกข์ยากของชาวนา แต่ครูคิดว่าคำศัพท์มันไม่น่าจะยากสำหรับนักเรียนจนเกินไปนะคะ หนูก็น่าจะแปลกันออก อันนี้ครูก็จะขอผ่านไปเลยนะคะ อันนี้เป็นบทกวีไทยนะคะ ที่สมเด็จพระเทพเนี่ยวิเคราะห์ คราวนี้เราจะมาเปรียบเทียบกับบทกวีจีนกันค่ะ บทกวีจีนนะคะ เรานำมาเปรียบเทียบกับ บทกวีจีนตัวนี้เนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยทรงแปลมาจากภาษาจีนโดยตรง เป็นบทกวีจีนของหลี่เซินหลี่เซตเนี่ยตั้งไว้ตั้งแต่พันปีที่แล้วนะคะสำหรับบทความนี้ แต่ว่าของจิตรภูมิศักดิ์อันเมื่อกี้เนี่ยบทกวีที่เราอ่านกันเนี่ยเพิ่งแต่งได้ไม่นานนะคะนักเรียนเรามาดูบทที่แต่งยาวนานกว่าพันปีนะคะ นักเรียนดูตามแล้วก็ฟังตามไปพร้อมครูเลยค่ะ หว่านข้าวในฤดูใบไม้ผลิข้าวเมล็ดหนึ่งจะกลายเป็นหมื่นเมล็ดในฤดูใบไม้ร่วงรอบข้างไม่มีนาที่ไหนทิ้งว่างแต่ชาวนาเนี่ยก็ยังอดตายหนูดูนะคะชาวนาก็ยังอดตายตอนอาทิตย์เที่ยงวันชาวนายังพรวนดินเหงื่อหยดบนดินภายใต้ต้นข้าวใครจะรู้บ้างว่าในจานใบนั้นข้าวแต่ละเม็ดเนี่ยคือความแค้นแสนสาหัส หนูเห็นอะไรในความเหมือนและความแตกต่างระหว่างบทกวีไทยและบทกวีจีนเดี๋ยวครูจะย้อนกลับไปบทกวีไทยอีกหนึ่งรอบนะคะให้นักเรียนได้ดูนะคะ เราจะย้อนกลับไปบทกวีไทยตรงที่ว่าเหงื่อหยดซักกี่หยาดทุกหยด ทุกหยดญาติล้วนยากเย็นปูดปูนกี่เส้นเอ็นจึงแปรรวงมาเปิบกินน้ำเหงื่อที่เรื่อแดงและน้ำแดงอันหลั่งรินสายเลือดกูทั้งสิ้นที่ซูซดกำซาบฟัน ครูจะถามนักเรียนนะคะครูจะถามว่าหนูคิดว่าระหว่างบทกวีไทยแล้วก็บทกวีจีนเนี่ยมีอะไรเหมือนกันบ้าง
หนูคิดว่าไม่ว่าจะเป็นบทกวีไทยหรือว่าบทกวีจีนนะคะ สิ่งที่มองเห็นก็คือความยากลำบากของชาวนาค่ะ
ใช่แล้วค่ะถูกต้องนะคะเพราะไม่ว่าจะเป็นบทกวีไทยหรือว่าบทกวีจีนสิ่งที่เราพอจะมองเห็น ไปยังชาวนาปุ๊บเนี่ยทุกคนก็จะมีความคิดเหมือนกันว่ากว่าจะมาเป็นอาชีพชาวนาเนี่ยมันยากลำบากมากๆนี่ก็คืออาชีพชาวนาและคือสิ่งที่สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ยท่านได้สรุปและวิเคราะห์เอาไว้ว่าไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยไม่ว่าจะแต่งกี่พันปีกี่หมื่นปี อันนี้นะคะแต่งเมื่อพันปีที่แล้วส่วนจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยเพิ่งแต่งได้ไม่นานนะคะแต่อาชีพของชาวนาเนี่ยก็ยังเป็นอาชีพที่ไม่ได้ถูกยกระดับให้ดีขึ้นมาก็ยังเป็นอาชีพที่ถือว่าน่าสงสารอยู่มากๆและก็ยังคงเป็นอาชีพที่ยากจนข้นแค้นอยู่เหมือนเดิมไม่ว่าจะผ่านมากี่พันปีทุกอาชีพเนี่ยพัฒนามาหมดแล้วแต่อาชีพชาวนาเนี่ยยังไม่ได้รับการพัฒนาเลยนะคะดังนั้นเนี่ยน่าเห็นใจมากๆโอเคไหมคะนักเรียนมีใครสงสัยในประเด็นนี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
โอเคค่ะ งั้นครูจะพานักเรียนไปสรุปสาระสำคัญของเรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีจีนกันนะคะสำหรับบทกวีของหลี่เซินและจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยมีส่วนที่เหมือนกันและก็แตกต่างกัน จุดที่เหมือนกันก็คือการชี้ให้เห็นถึงความทุกข์ยากและความลำบากของชาวนาสำหรับบทกวีจีนของหลี่เซินและจิตรภูมิศักดิ์เนี่ย จะแตกต่างกันตรงที่ว่าคือ วิธีการนำเสนอของแต่ละคนนะคะ โดยบทกวีของหลี่เซินเนี่ยจะถ่ายทอด ความทุกข์ของชาวนาออกมาในรูปแบบของบทกวี ที่เห็นภาพแล้วก็เรียบง่ายเปรียบเหมือนจิตรกรที่วาดภาพให้ผู้ชมได้ติดตามชมแล้วก็ติดตามค่ะ แต่บทกวีของจิตรภูมิศักดิ์เนี่ยจะใช้วิธีเสมือนว่านำชาวนาเนี่ยมาบรรยายเรื่องของตนให้ผู้อ่านเนี่ยได้ฟังด้วยตนเอง พระราชนิพนธ์เรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีนะคะ จึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งบทความเชิงวรรณคดีเปรียบเทียบที่เหมาะแก่การศึกษาในระดับมัธยมศึกษานอกจากได้รับความรู้ถึงความยากลำบากของชาวนาแล้วเนี่ยบทกวีนี้นะคะยังทำให้เราเนี่ยเห็นตัวอย่าง ในการบรรยายโวหารและสาธกโวหารที่ดีมากๆค่ะ วรรณคดีเรื่องนี้นะคะเป็นวรรณคดีที่สมเด็จพระเทพรัตน์เนี่ย พันปีเขียน และนำเสนอบทความอย่างตรงไปตรงมา ก็คือกล้าที่จะวิเคราะห์กล้าที่จะวิจารณ์อย่างตรงไปตรงมานะคะ พระราชนิพนธ์เรื่องทุกข์ของชาวนาในบทกวีเนี่ยจึงเป็นอีกเรื่องหนึ่งของบทความเชิงวรรณคดีและเปรียบเทียบที่เหมาะแก่การศึกษานะคะ ครูก็จะถามนักเรียนว่าเข้าใจในที่ครูอธิบายมาไหมคะ หรือว่ามีใครสงสัยเกี่ยวกับทุกข์ของชาวนาในบทกวีบ้างไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ ไม่สงสัยด้วยค่ะ
โอเคค่ะ งั้นครูก็หวังว่าในเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยไม่หิวข้าวกันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยพูดถึงชาวนาแล้วก็ข้าวนะคะ อาจจะหิวข้าวก็ได้ แต่ก่อนที่เราจะไปพักกินข้าวกัน ครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ เพราะว่าครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยตั้งใจฟังแล้วก็น่าจะทำได้กันนะคะ พร้อมกันหรือยังคะที่จะไปทำ โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะส่งข้อสอบ ไปทางช่องทางแชทของเรานะคะ ครูจะให้เวลาในการทำ15 นาที มี 15 ข้อ ข้อละ 1 นาทีค่ะ นักเรียนได้รับข้อสอบกันแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 1:38 นาทีนะคะ ให้นักเรียนเริ่มทำข้อสอบได้เลยค่ะ ตอนนี้เหลือเวลาทำอีก5 นาทีนะคะ ใครยังไม่เสร็จรีบทำเลยนะคะ มีนักเรียนคนไหนยังไม่เสร็จไหมคะ เสร็จกันหรือยังคะ เหลืออีก1 นาทีสุดท้าย เสร็จกันหมดแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะโหเกินคาดมาก แสดงว่าข้อสอบง่ายมากนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็จะขอพอไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ได้กินข้าวหรือว่าอาจจะหิวข้าวที่เรียนในรายวิชาแห่งนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย